รีวิว All New Honda WR-V Ride My Day จะพิเศษขนาดไหนไปดูกันเลย
Day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบีมที่ปรึกษาการขาย United Honda วันนี้พามาพบกับ All New Honda WR-V รถยนต์ SUV ไซส์มินิ 5 ที่นั่ง มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยว และขับขี่สนุกทุกไลฟ์สไตล์ เครื่องยนต์ DOHC 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว มาพร้อมสมรรถนะสูงสุด 121 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร และยังคงประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut อิสระ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลง สามารถทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ด้านหลัง Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลง สามารถทำให้รถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบเบรกด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรก All New Honda WR-V มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบสปอร์ต ไฟหน้า LED และไฟเลี้ยวแบบ Sequential มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้ว กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ตัวกระจก และ Honda Lane Watch ฝั่งด้านซ้าย ต่อมาจะเป็นราวหลังคาตกแต่งด้วยสีดำ และเสาอากาศแบบครีบฉลาม ด้านหลังไฟท้ายแบบ LED และโลโก้ RS สำหรับวิธีการใช้งานกุญแจรีโมทของ WR-V นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ปุ่ม ปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก และปุ่มโฮค่ะ วิธีการสตาร์ทรถจากรีโมทนะคะ ให้กดที่ปุ่มล็อก 3 ครั้งค่ะ และกดปุ่มโฮค้างไว้ค่ะ ในการสตาร์ทรถจากนอกตัวรถจะมีไฟกระพริบ 3 ครั้ง 2 ชุดค่ะ และการดับรถจากรีโมทค่ะ ให้กดที่ปุ่มโฮค้างไว้ การสตาร์ทจากรีโมทจะสามารถสตาร์ทได้ 2 ครั้งจากการสตาร์ทจริง 1 ครั้งค่ะ วิธีล็อกรถและปลดล็อกรถเมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวค่ะ ให้นำมือสอดเข้าที่ช่องค่ะ รถจะปลดล็อกรถให้เอง และกระจกข้างก็จะเปิดให้อัตโนมัติค่ะ และเมื่อลูกค้าจะล็อกรถนะคะ ให้กดที่ปุ่มสีดำค่ะ ตรงนี้ รถก็จะล็อกให้เองและกระจกข้างก็จะพับเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับระบบ Walk Away Auto Lock นะคะ เมื่อเดินห่างจากตัวรถ รถจะล็อกให้เองโดยอัตโนมัติค่ะ วิธีเปิดฝากระโปรงหน้ารถ ให้เริ่มต้นจากการดึงสลักจากตัวด้านในตัวรถ และสังเกตที่ตัว H ฝั่งด้านขวา จะมีสลักให้ดันไปทางด้านซ้าย ดึงขึ้นค่ะ เสร็จแล้วให้จับที่ฉนวนกันความร้อน และนำมาเสียบที่ช่องนี้ เป็นอันเปิดเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีดูแลรักษาเครื่องยนต์เบื้องต้นค่ะ อย่างแรกน้ำมันเบรก ระยะเวลาในการตรวจสอบจะอยู่ที่ 1 เดือน หรือว่าก่อนออกเดินทางไกล และระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ที่ 3 ปี หรือ 60,000 กิโล ให้สังเกตที่ขีดแม็กและขีดมินค่ะ ต่อมาจะเป็นระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ ส่วนน้ำยาเช็ดกระจก ตัวนี้สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย หรือผสมกับแชมพูเจือจางจากด้านนอกก่อนแล้วเทลงไปค่ะ ต่อมาจะเป็นหม้อพักน้ำร้อนและหม้อพักน้ำสำรอง ตรงนี้สามารถสังเกตได้ที่ขีดแม็กและขีดมินเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปอย่างสุดท้ายจะเป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นกันค่ะ วิธีปิดฝากระโปรงหน้ารถให้จับที่ฉนวนกันความร้อนและดึงออกค่ะ ความสูงห่างจากตัวรถประมาณ 1 คืบแล้วปล่อยได้เลยค่ะ วิธีเปิดฝาถังน้ำมันให้ดึงสลักจากด้านในค่ะ และดึงตรงนี้ออก น้ำมันสามารถเติมได้ E20 ขึ้นไปค่ะ วิธีเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ ให้เอามือสอดไปที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วดึงขึ้นได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจะอยู่ใต้ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ วิธีการพับเบาะโดยสารด้านหลังนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบพับแบบ 60-40 ค่ะ โดยการที่ดึงสลักด้านหลังขึ้นค่ะ และดันเบาะไปข้างหน้า แบบนี้ค่ะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นการพับแบบทั้งหมดนะคะ ให้ดึงสลักอีกด้านหนึ่งค่ะ และดันลงไปด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ ด้านขวาจะเป็นประตูฝั่งคนขับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มที่ปรับกระจกพับแบบไฟฟ้านะคะ และปุ่มที่ 2 ปุ่ม L และปุ่ม R จะเป็นในส่วนของปรับกระจกด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ กระจกด้านข้างจะปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ เมื่อกดปุ่มล็อกกระจก 3 บานนี้จะเปิดไม่ได้นะคะ จะเปิดได้แค่ปุ่มที่เป็นออโต้เท่านั้นค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของปลดล็อกรถและล็อกรถค่ะ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุสี piano black เสริมความสปอร์ตด้วยเส้นด้ายสีแดง เบาะหนังสังเคราะห์ตกแต่งด้วยผ้าและด้ายสีแดง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องจ่ายไฟสำรองหน้าหลัง 2 ตำแหน่ง และช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่ง พนักเท้าแขนด้านหน้าและด้านหลัง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียง และปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ มาพร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ Paddle Shift และระบบ Honda Sensing ทั้ง 6 ระบบ สามารถติดตามการใช้งานระบบ Honda Sensing ทั้ง 6 ระบบได้ที่ช่องทาง YouTube United Honda ได้เลยนะคะ มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับกล้องมองหลังนะคะ จะสามารถปรับได้ 3 มุมมองค่ะ สำหรับ All New Honda WR-V นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 เกรดค่ะ เกรดแรกจะเป็นในเกรดของ SV ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ และรุ่น RS ราคาจะอยู่ที่ 869,000 บาท สีจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีค่ะ จะเป็นขาวทัฟเฟต้า ดำคริสตัลค่ะ สีเงินสเตลล่า สีเทา Multi Alloy และสีแดง Ignite หลังคาดำ two-tone ค่ะ จะเป็นเกรดในรุ่น RS ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ All New Honda WR-V และรถยนต์รุ่นอื่น ๆ สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูม United Honda ตรงข้าม The Circle ค่ะ และช่องทางออนไลน์ทางนี้เลย ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องทาง YouTube United Honda ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย